ສຸກສະບາຍດີ FC ທຸກໝ່ອງທຸກບ່ອນ ສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ບໍ່ວ່າຝັ່ງລາວຝັ່ງໄທ ຜູ້ຢູ່ ກທມ ແລະ ຜູ້ຢູ່ຕ່າງປະເທດນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ນີ້ກໍເປັນມື້ມັນ ຮອດມື້ຮອດ ຮອດມື້ນັດ <laughs> ຄືບຸນບ້ານ ບຸນບ້ານອຳພະວັງ ຫຼືວ່າບ້ານຫ້ວຍມ່ວງນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພາະວ່າຮອດມື້ກຳນົດມັນກໍຄືມື້ນີ້ນະພີ່ນ້ອງເນາະ ຄືບ້ານອຳພະວັງ ຄືບ້ານຫ້ວຍມ່ວງນີ້ແຫຼະ ຕາມຊົນນະບົດນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຍັງວ່າຍັງຢູ່ໃນເຂດຊົນນະບົດຢູ່ ເຮົາກໍໄດ້ອອກມາທຳການສະແດງຢູ່ພີ້ ກໍເລີຍວ່າພາພີ່ພານ້ອງໄປເລາະເບິ່ງບັນຍາກາດຕອນເຊົ້າອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄປ ອ່ະ ພີ່ນ້ອງ ບັດນີ້ເປັນຫຍັງຄືວ່າຕາມຊົນນະບົດ ພາພີ່ນ້ອງມາເບິ່ງນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ຮົ້ວນີ້ຍັງເປັນຮົ້ວໄມ້ຢູ່ພີ່ນ້ອງ ຍັງເປັນຮົ້ວຮາວ ເປັນຮາວໄມ້ຢູ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍໄດ້ຍິນສຽງພໍ່ບ້ານເພິ່ນປະກາດຕອນເຊົ້າໆນີ້ ພວກແມ່ຄ້າແມ່ຂາຍນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເນີ້ຍ ມີຮ້ານນີ້ລະ ເປີດກ່ອນໝູ່ແຕ່ເຊົ້າໆ ຂະຫຍັນທຳມາຫາກິນ <laughs> ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໝູ່ຍັງປິດເບິດຢູ່ທາງນັ້ນ ພີ່ນ້ອງເດີ. ນີ້ແຫຼະ ໄຟກໍຍັງບໍ່ທັນປິດດອກ ບາງຄົນກໍໄດ້. ພໍ່ບ້ານກໍຍັງປະກາດຫາພີ່ຫານ້ອງ ຊິລົງວັດ ທັງຢ່າງພຸ້ນລະ ໄປຮອດວັດພຸ້ນລະ ມື້ນີ້ພາໄປເບິ່ງວ່າວັດເຂົາເຈົ້າເປັນແນວໃດ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕອນເຊົ້າເພິ່ນລົງຈັງຫັນຈັນເພນເປັນແນວໃດ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ຄືເຫັນເດ້ພີ່ນ້ອງ ຮົ້ວຕາມຊົນນະບົດເຮົາກໍຊິເປັນ ອຸ້ຍ ຕະປູເດ້ນີ້ນະ ເດັກນ້ອຍຊິບໍ່ຢຽບບໍ່? <laughs> ອຸ້ຍ ປີນມາໄດ້ໃດນີ້ ເນີ້ຍ ເປັນຮົ້ວເປັນສວນກໍຍັງເປັນຮົ້ວໄມ້ຢູ່ ບາງໝ່ອງກໍບໍ່ທັນມີຮົ້ວຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ບາງເຮືອນກໍໄດ້. ນີ້ແຫຼະ ພາພີ່ນ້ອງມາເລາະເບິ່ງຊະກ່ອນ ໄປພີ່ນ້ອງ ເລາະໄປເຮົາບັດນີ້. ນີ້ພີ່ຕິ ສຽງພີ່ນ້ອງໄດ້ຍິນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຢູ່ຫ້ອງການນີ້ແຫຼະນີ້ ສຽງພໍ່ບ້ານ <laughs> ນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ບາງຄົນ ຂໍອະນຸຍາດກັນເນາະ.
ມື້ແລງຈະເຈີກັນ ບັນດາບ້ານຕ່າງໆເນາະ ໃຫ້ມາຮ່ວມນຳກັນເນາະ
ບໍ່ທັນມີດອກ
ມາຫຼິ້ນມາມ່ວນນຳກັນ
ຢູ່ຕາມຊົນນະບົດທີ່ຢູ່ປະມານນີ້
ຢູ່ພີ້ແຫຼະ ຫ້ວຍມ່ວງເດີ ບ້ານຫ້ວຍມ່ວງນີ້ແຫຼະ ປະຈຳປີເນາະ
ເນີ້ຍພີ່ນ້ອງ ຢູ່ທາງວ່າຢູ່ທາງນີ້ກໍເປັນເຮືອນກົກເຮືອນເຄົ້າກັນຢູ່ແລ້ວເນາະ ຢູ່ຕາມຊົນນະບົດ ເຮືອນໂບລານແຕ່ກີ້ກໍຊິຢູ່ເຮັດຊົງນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເຮືອນຕໍ່ຂີດຕະໄພຕໍ່ອອກມາ บ่ได้มีหัวกันกันนี่พี่น้องเฮือนอยู่ติดทีมกัน ก็อยู่แบบชั้นพี่ชั้นน้องเลยพี่น้อง ก็ได้เผาถ่านนี่แหละเผาถ่านมาขายนะพี่น้องเนาะ ก็ไปยังกับเผาถ่านนี่แหละเป็นเศรษฐกิจตั้งแต่มาแล้วแหละเป็นหน่วยเศรษฐกิจก็ไม่เห็น นะพี่น้องเนาะไม้ที่อยู่น้ำหัวไห้หัวหน้าตัวที่มันล่มที่ตัวที่มันตายแล้วมันก็บ่มีหยังก็ดีกว่าปลามันดอก เพิ่นก็เลยเอามาเผาถ่านขายนะพี่น้องเนาะ เนี่ยพี่น้อง บรรยากาศพี่น้องนี่ยังเป็นยุคตะกี้อยู่นะพี่น้องเนาะยุค มีตารางมีแค่นะพี่น้องเนาะบรรยากาศก็มีแต่ว่าสิบ่มีหัวนะพี่น้องเนาะ ไปพาพี่พน้องไปเลาะเบิ่งอีกทางพุ่นละ โอ้ถ่านล้วนๆเลยพี่น้องเอ้ย นี่เด้อ นี่แหละแต่มันก็อยู่บ่ได้พี่น้องคือว่าแหละยุคคู่มือนี่ เขาอยากมาแพงนะพี่น้องเนาะเพื่อความดิ้นรน เพื่อความการเป็นอยู่ที่ดี พี่น้องเนาะ ต้องได้ทำทุน <laughs> ต้องมีนะพี่น้องเนี่ยค่อยมีหัวหรอกพี่น้องหัวเพ่ๆพังๆนั่นพี่น้อง ก็มีกันนั่นแหละก็สิเป็นหัวแนวนั้นนะพี่น้องเนาะ หัวออมเพื่อน อยู่ปานเมืองนอกพี่น้องเอ้ยบ่มีหัว <laughs> คักขนาดพี่น้อง ตัวกับบ้านนี่ก็ประมาณ200กว่าหลังคานะพี่น้องเนาะ เฉพาะบ้านนี้บ้านทั้งในนี่พี่น้องข้ามฝากหัวยังมีบ้านเนี่ยพี่น้องบ้านเดียวกันนี่แหละ บ่ทางฝากหัวนี่พี่น้องเด้อ โอ้ผู้หญิงมาแต่ทางเฮาแท้เลย โอ้ต่อยบักงิ้วบ่ โอ้มันแก่พอต่อยเลยเนาะ โดย นี่แหละก็มีต้นงิ้วเอาไว้ยัดหมอนพี่น้องเอ้ยยัดเสื้อยัดหมอนนี่เนาะนี่เด้ จากฝนตกห่ำแล้วมันสิหยาบเนาะ โดยเพิ่นก็ต่อยไว้ เก็บใส่กระตาเก็บใส่หยังไว้นะพี่น้องเนาะ เสื้อหมอนที่เฮาได้หมุนกันที่ว่าได้ผลิตโดยมือ สินค้าแฮนด์เมดก็ว่าแม่นนะพี่น้องเนาะกันนี่ล่ะมาจากต้นนี่ล่ะพี่น้องต้นงิ้วนะพี่น้องเนาะบ่แม่นเอาไปปีนอย่างเดียวเด้พี่น้องไปเฮ็ด พี่น้องผมมาเลาะขายสินมีก็มีสินมีสินไหม พี่น้องเนาะเพิ่นก็จะใส่ผ้าถุงเยอะพี่น้องอยู่ฟังนี่ เขาไปเบิ่งมาไปไปช่วยนึง โอ้ยขออนุญาตเด้อ ถ่ายคลิปเนี่ยพวกขายสินหยังนี่
สินไหมสิน
ขายสินไหม
โดยสินไหมสินมีเนาะสินไหมโอ้งามเนาะมาแต่ใช้สินไหมสินมีนี่
มาแต่ปากเซ่พุ่น
โอ้สะพายเลยเนาะ
สะพายพุ่นแม่น
โดย
ปากเซ่ปากเซ่
ขายสินมีสินไหม บ้านเฮาใส่คือ ยิ่งบ้านเฮาใส่งามตัวสินมี
โอ้ยขับมาควันเนาะ
พี่น้องเนาะนี่พื้นงามๆเนาะ นี่พี่น้อง
งาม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 
มันมีสินมีสินไหมมาเลาะขายอยู่พี่น้องเนาะมี สินมีสินไหมเนาะพี่น้องเนาะมา เนี่ยพี่น้อง สิบ่ค่อยมีหัวหรอกพี่น้องเนาะหัวเพิ่นก็สิบ่ค่อยมีเลยนี่ เป็นหยังคือบ่มีหัวหนึ่ง ก็บ่โลภเอาของกันนะพี่น้องเนาะเพิ่นมีก็มีแดนไว้ แดนขีดแดนเพิ่นอยู่ไสก็อยู่หั่นนะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็บ่ได้ว่าสิลักโลภของกันสองมากอะ ขี้ลักขี้ขโมยก็บ่มีเด้อพี่น้องนี่แหละ ก็เลยว่าบ่มีหัวถามเพิ่นว่า <laughs> มันบ่มีขี้ลักขี้ขโมยเลยก็บ่มีทะเลาะวิวาทหยังกันดอกพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เลยว่า บ่เฮ็ดหัวก็ได้อยู่กันแบบชั้นพี่ชั้นน้อง พี่น้องเนาะ มีแต่ก็มีแต่หัวง้อข้อยก็ ถ้ามื้อแลงมันจะค่อยมานะพี่น้องเนาะปลูก หัวปลูกสวนไว้ก็จังค่อยว่า เฮ็ดหัวไว้นะพี่น้องเนาะ เฮ็ดหัวอ้อมไว้เล็กๆนี่เอาเจาะไว้หัวซ้ำนี่พี่น้องนี่พอได้เก็บกินก็ มีผักหอม มีผักที่กินในชีวิตประจำวันนั่นแหละพี่น้องเนาะ เราจะก็สิขามห้วยโอ้ไปขามห้วยพุ่นพี่น้องเนาะนี่ พี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดหัวไว้ซ้ำนี่เอาเจาะไว้ ใส่ผาแยงสีเขียวนี่ เอาไว้อ้อมไว้นะพี่น้องเนาะเนี่ยนี่ เราก็ได้เก็บกินชีวิตประจำวันพี่น้องเนาะหัวเฮ็ดแต่ซ้ำนี่แหละ แต่ทุกคนเฮ็ดหัวอ้อมเฮือนบ่มีพี่น้องเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ลักได้เล่มของกันเด้ แต่ก็บ่ได้โลภเอาของกัน สาวบ่นะเนาะ อ่ะพี่น้องขามพุ่นละไปเบิ่งวัดพุ่นละ บางหลังก็เจริญน้ำแน่ขึ้นบางหลังก็ยังก็นี่ล่ะเป็นประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ยังมีอยู่ เพิ่นกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวเนาะพี่น้องเนาะนี่ แต่ว่ามีน้ำใสเด้อพี่น้อง ตัวนี้เป็นขัวขามนะพี่น้องเนาะ ขัวขามเมื่อบ้านเดียวกันนี่พี่น้องนี่ตัวอีกฝั่งนั่นอีกพี่น้อง อยู่ฝั่งนั่นขัวอยู่ฝั่งนั่น เพื่อนนี่เป็นขัวขามนะพี่น้องเนาะขัวไม่ ขาม ต้นนี้กับบ้านเดียวกันได้พี่น้องสถานเดียวกันบ้านเดียวกันพี่น้องอยู่นี่ประมาณ200กว่านี่แหละอยู่ข้างเบิ่งนี่ แต่ว่าเป็นบ้านน้อยว่าซั่นขับเรื่องบ้านใหญ่พี่น้อง <laughs> อ่ะไปพี่น้องเฮา นี่แหละมาทางบ้านใหญ่เพิ่น ขับมาฟังนี่ โอ้เป็นวัดเด้อพี่น้องอยู่ฝั่งนี่ว่าซั่น วัดอยู่ข้างนี่ตัววัดแม่นบ่อยู่เบื้องนี่บ่วัด
เออหลอกไปพุ่นเลยวัด
โดย มาหยังไงเจ้านั่น
ไปมาแต่วัด
อ๋อ เดี๋ยว อยู่ข้างหน้าวิธีทางพี่น้องเนาะ <laughs> พอมื้อเช้า จ้าตื่นขึ้นมาจ้าก็เลยว่าเบิ่งลองเก็บคลิปบ้านเพิ่นก็น่าให้เบิ่งเพิ่นเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะอยู่ข้างเส้นเบิ่งนี่ นี่ก็สิเป็นอีกบ้านเดียวกันนะพี่น้องเนาะแต่ว่าอยู่คนละฝากห้วย <laughs> พี่น้องเนาะ ว้าเฮ็ดหยังได้ไม่ใหญ่ <laughs> โอ้เก็บดอกไม้โอ้ยระวังตกได้ไม่ใหญ่เด้อ ระวังตกเด้อ <laughs> เก็บดอกไม้นะพี่น้องเนาะ ตกพุดด้วย นะพี่น้อง เขามาทางนี้ก็สิเป็นอีกภาพบรรยากาศหนึ่งอีกนะพี่น้องเนาะมาฟังนี่ ก็สิเป็นอีกเรื่องหนึ่งเด้พี่น้อง โอ้ มีร้านขายอาหารผมพี่น้องเนาะ โอ้ เขามาข้างในก็สิเป็นอีกบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับว่าปีไก่ลาดที่ไปไก่พันธุ์นี่ ไก่พันธุ์อ๋อ นะพี่น้อง เข้ามานี่ก็บรรยากาศหนึ่งอีกเนาะ นี่น้องงัวบ่ <laughs> แค่น้องงัวซะเนาะ ปิ้งกลับเนาะ อ่ะก็สิมาสุดเท่านี้เลยพี่น้องเอ้ย ไปบ่ไหวแล้ว ก็จะเอาซับดีไว้สักก่อนนะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สิสรุปไว้ซ้ำนี้ซะก่อนขอขอบใจ FC ทุกหม่องทุกบอนนะพี่น้องเนาะ เป็นร้านค้าประจำหมู่บ้านมียังมีโอ้ยหลายอย่างพี่น้องสินค้าการอยู่กันกินนะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็สรุปไว้ซ้ำนี้นะพี่น้องเนาะอย่าเจ็บอย่าจนสุขใจสุขกายสุขสบายดี